ฝนตกปอย กรกนกคนตลก ชวนดวงกมลคนผอมรอชม พรมาดมดอกดองดอมดอกขจร สองคนชอบจอดรถตรงตรอก ยอมทนอดนอนอดกรน
ลอยละภมร ดมดอกหอมบนขอนตรงคอนมอน ลมบนหวนสอบจนปอยผมปลกคอสองสมรสสมพร คนจรพบสองอรชรสมพรปองสองสมรยอมลงคลองลอยคอ
มองสองอรชร มองอกมองคอมองผมมองจนสองคนฉงน
สมพรบอกชวนสองคนถอนสมอลงชลลองสองหนสองอชร
อรชรถอยหลบสมพรวอนจนพลพรรคสดสวยหมดสนกรกนก ชวนดวงกมลฉงนนมผง รอชมภมรบนดอย ตรงจอมปลวก
คิดว่าถูกกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นคนแม่นภาษาไทย พรมาดมดอกดอกดอมดอกขจร
ร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเป็นคนไทย ลอยละภมรสองอชร